เป็นอีกหนึ่งอนิเมะที่แนะนำว่าไม่ควรพลาด และเป็นอนิเมะขึ้นหิ้งที่ควรดูอย่างยิ่ง นั่นก็คืออนิเมะเรื่อง Lord of the Mysteries ชื่อภาษาไทยก็คือราชันย์เร้นลับ หรือที่หลายคนรู้จักในชื่อของราชันโลกพิศวงนั่นเอง ล่าสุดทาง Muse Thailand ได้ประกาศฉายภาคไทยอย่างเป็นทางการเป็นที่เรียบร้อยแล้ว โดยจะเริ่มฉายตอนแรกในวันที่ 20 พฤศจิกายน 2025 ที่ผ่านมา และที่สำคัญคือฉายทุกวันเวลา 18นาฬิกา30 นาที บอกเลยว่าตอนแรกๆ หลายคนอาจจะยังงงๆ และดูวนหลายรอบกว่าจะเข้าใจ แต่เมื่อทำความเข้าใจแล้วการันตีว่าคุณจะติดหนึบอย่างแน่นอน สำหรับแอนิเมชันเรื่อง Lord of the Mysteries ถูกดัดแปลงมาจากนวนิยายจีนอันโด่งดัง และได้ถูกสร้างเป็นเวอร์ชันทีวีอนิเมะโดยสตูดิโอ BCMAY Pictures ซึ่งเป็นสตูดิโอเดียวกับโมดาวจูซีหรือที่รู้จักกันในชื่อของปรมาจารย์ลัทธิมารแน่นอนว่าการันตีในเรื่องของความคมของลายเส้น ความสวยงามของฉากการต่อสู้และความละเอียดในส่วนต่างๆของตัวละคร ที่ทำออกมาได้สุดยอดมาก โดยเนื้อเรื่องที่จะฉายจะเป็น Lord of the Mysteries The Fool ราชันย์เร้นลับภาคตัวตลก เป็นเรื่องราวของโจหมิงรุ่ย ชายหนุ่มที่ทะลุมิติไปสู่โลกคู่ขนาน ที่มีลักษณะคล้ายกับยุโรปยุควิกตอเรีย แต่มีแตกต่างตรงที่เป็นโลกที่สามารถใช้เวทมนต์และพลังเหนือธรรมชาติได้ เขาต้องใช้ชีวิตในโลกนี้พร้อมกับได้รับพลังจากการดื่ม น้ำยาเวทมนต์เพื่อเลือกเส้นทางสู่ผู้พยากรณ์ในฐานะของไคลมอเลติ ซึ่งเป็นเจ้าของร่าง โดยมีเป้าหมายคือการเลื่อนระดับพลังและไขปริศนาต่างๆ เพื่อหาหนทางในการกลับโลกเดิมของตัวเองสำหรับใครที่อยากจะรับชมอนิเมะเรื่อง Lord of the Mystery The Fool ราชันย์เร้นลับภาคตัวตลกก็สามารถรับชมได้ที่ Muse Thailand ทุกวันเวลา 18นาฬิกา30 นาทีได้เลยจ้า